ครับผม กราบสวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหวยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องนะครับ สูตรหวยน้าอ้วนนะครับผม ช่องที่นำแนวทางครับสูตรหวยคำนวณนะครับ เลขเด็ดอาจารย์ดัง อ้าวนะครับ ประวอไลใหญ่ห้างพี่น้อง เพิ่งกลับมาจากงานนะครับ กลับมาเสร็จก็มาลุ้นหวยพอดีนะครับ เอาออกมาแล้วนะครับ สำหรับวันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายน 68 เนาะพี่น้องเนาะ 384 579 พี่น้องนะครับ ตามหวยไทยจริงนะครับ แต่เขาอั้นพี่น้องผมรู้อยู่นะ ผมก็กะอยู่นะพี่น้องเนาะ แต่ผมไม่ให้ 46 นี่ เห็นไหม 46 นะครับ เน้นที่ 4 เอา ไม่ใช่ชุดนี้ ขออภัย 4 โบ 4 เบ ดีพี่น้องผม <laughs> นะครับ ก็ยังดีอยู่นะครับ วันนี้นะครับ ก็นะครับ ไปตามลำดับเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งข้อมูลนะครับ แนวทางกันนะครับ เพิ่งกลับมาพี่น้อง ยังอาบน้ำเพิ่งเสร็จด้วย ตัวยังไม่แห้งเลย มาดูก่อน อาตมาโยมนี่นะครับ มันจะไปไหนรอดนะ วิ่งล่าง 9 นะครับ จับคู่นะครับ ที่มี 9 นะครับ แต่นะครับ เขามาออกบนพี่น้อง ไม่เป็นไร ผมไม่ได้ซีเรียส เพราะอะไร เพราะผมเล่นบนล่างอยู่แล้วพี่น้องนะครับ เพราะแล้วตัวเลขผมน้อยนะ ผมเล่นบนล่างอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมเดี๋ยวให้ที่ 9 นะครับ ผมก็ให้ 97 98 99 90 91 นะครับ เน้นนะครับ แล้วนะครับ ตัวเลขมันไม่เยอะหรอกของผมอ่ะ ตัวเลขนิดเดียวนะครับ แล้วก็นะครับ สูตรสี่คู่วัดใจนะครับ สี่คู่วัดใจไหนล่ะ สี่คู่วัดใจไปไหนแล้วล่ะ ขออนุญาตก่อนนะพี่น้อง เอาสูตรสี่คู่วัดใจ ให้วิ่งบน 4 ตัวเดียวนะครับ จับ 6 4 7 4 ให้พี่น้อง เพราะผมกลัวว่า 45 มันจะอั้นนะครับ แต่ผมให้ 4 อยู่นะครับพี่น้อง แต่ชุดนี้มันมาอยู่นะ ก็ไม่เป็นไรพี่น้องนี่ ก็ขวัญใจสายวิ่งรูดนะ ผมก็บอกแล้วนี่ ชุดนี้มันควรขวัญใจสายวิ่งรูดนะ แต่บังเอิญนี่เราจับไม่ได้พี่น้องวันนี้ เพราะอะไร เพราะชุดนี้เขาไม่มี 5 เนี่ย ถ้าชุดนี้มี 5 พี่น้องได้ตังค์นี่นะครับ เพราะว่าผมเน้น 4 ใน แล้วก็ของนะครับ ของเลขมีที่มางวดนี้ก็วืดไปนะครับ วืดไปไม่เป็นไรนะครับ สามงวดหลุดครั้งเดียวไม่เป็นไรนะครับ เดินมาสองงวดซ้อนๆ เอานะครับ แล้วนะครับ ของปู่ 07 ของปู่ 07 ก็มานะครับ มาเฉพาะตัววิ่งรูดยังไงพี่น้อง 4 เน้น 4 มา 4 อยู่ แต่จับคู่ไม่เข้านะครับ มีเฉพาะ 47 4 แล้วก็ 75 นะครับ แล้วนะครับของอะไรอีกอะ ของหมดแล้วนะครับ เพราะผมมีแค่ 4 สูตรนี้นะครับ มี 2 สูตรนะครับ ของเพื่อนอีกสูตรหนึ่งนะครับ ของปู่สูตรหนึ่ง แล้วนะครับมาดูชุดสรุป ชุดสรุปนะครับ บนให้ 4 นะครับ จับให้ 64 43 พี่น้อง 47 นะครับ ให้วิ่งรูด 4 มา 45 นะครับ เฉียดไปแต้มเดียวพี่น้อง แต่เขามาล่างเนอะนะครับ ส่วนนี้ก็มี 9 นะครับ ให้ 9 เน้นให้ 3 คู่เนี่ย ผมเล่นบนล่างเนี่ยชุดนี้ พี่น้องว่าจังไหมล่ะ ผมเล่นบนล่างแล้วก็มาตรงด้วยนะ ไม่ตรงนะตัวกลับก็ไม่เป็นไร ผมยังได้อยู่ ผมเล่น 4 กับ 9 เยอะมากกว่านี้พี่น้อง ผมบอกตรงๆนะครับ นี่ไง ไม่ให้ผมเล่นเยอะได้ยังไง ผมก็เล่น 97 นะครับ 64 74 นี่นะพี่น้องเนาะ ออก 597 เอ้ย 579 นะครับ โอ้ ก็เกือบได้พี่น้องนี่นะครับ มันเป็นไรเนี่ย ชุดวินเนี่ยผมให้อยู่นี่ พี่น้องเห็นไหม ชุดโต๊ดอะที่ผมให้นะครับ แล้วก็นะครับ ในชุดงบน้อยนะครับ ก็ยังมี 97 นะครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะ อย่างชุดงบน้อยก็ยังมี 97 นะครับผมนี่ แต่นะครับ ผมเล่นชุดนี้นะพี่น้องเนี่ย ผมเล่นไม่เยอะหรอกนี่ ผมรูด 4 รูด 9 นี่ แล้วก็เล่น 4 ตัวนี้ มันก็พอได้นะครับ เพราะว่าตัวเลขผมมันไม่เยอะนะครับ ผมให้แค่นี้จริง เอานะครับ ผู้ท่านใดกะรอพี่น้อง <laughs> เอานะครับ ว่ากันใหม่พี่น้องวันพุธเดี๋ยวนะครับ คนที่ยังไม่ได้ก็สู้กันต่อแล้วกันนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ คนที่ได้ก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ สุดท้ายพี่น้องเฮงปังมาโชคดีนะครับ ว่ารับโชครับทรัพย์กันคือเก่า รัฐบาลไทยเราได้กันแบบแข็งๆนี่ได้พี่น้องอยากดูไหม เราได้กันแบบแข็งๆอีกแล้วพี่น้องนี่ เห็นไหม ล่าง 37 รัฐบาลไทยนะ อยากให้เบิ้งซื้อพี่น้องนะครับ อยากให้ดูนะครับ นี่ สายด่วนรัฐบาลไทยชุดงบน้อยล่างให้ 7 มา 37 นะ ให้ดูเฉยๆเหรอพี่น้อง เนี่ยนะครับ ล่าง 0 กับ 7 ให้เด่น 7 นะครับ แล้วก็ให้ 73 ในชุดนี้นะครับ เขาได้กันตึมๆเลยอยู่ที่บ้านนะครับ เพราะว่าผมเน้น 73 ตัวเดียวนะ ส่วนรัฐบาลนะครับ ส่วนในลาวพัฒนาวันนี้ก็นะครับ ดีใจกับคนที่เล่นได้นะครับ คนที่ยังไม่ได้ก็สู้กันต่อละพี่น้อง ขอบคุณที่การกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ สูตรหวยน้าอ้วน ขอบคุณหลายๆ ครับผม